ถ่ายเด้อ
สบายดีพี่น้องยัง
ยัง
สิมีเตาพอ
โอ้ยไฟใหม่ <laughs> พี่น้องไฟใหม่เด้อไฟใหม่แล้วไฟใหม่แล้วพี่น้องควันมาต้องตกใจเด้อเปิดมาคือเห็นควันกุ้มเนาะไฟใหม่สาวนุ้ยหนาสาวนุ้ยจนน้องดาจะเปลี่ยนสีนะ
แม่ ไปใหม่แล้ว
เปิดมามาต้องตกใจเด้อพี่น้องเห็นควันกุ้มไฟใหม่เนาะพี่น้อง
เกือบค่ะ
สาวปามุ้ยดังไฟมือเดียวดังไฟเป็นชั่วโมงเพื่อจะได้ไข่คลิปจนฝ่ามืดพี่น้องเอ้ยไปเลย
แม่ เขาจนกินจนมืดพี่น้อง
จนมืดน้องดาวอะ
แต่นี่เขาทนบ่ไหวแล้ว
แบบนี้เขาทนบ่ไหวแล้วเมื่อนี้เขาเสร็จเมนูยังสภาพยังไม่ครับสบายดีพิมพ์เลยพี่น้องเลย
วันนี้
มาถ่ายเอ้ยมืดก่อนถ่ายเอ้ยมืดก่อน
เอามือก่อนเอามือก่อน
มาแล้ว
น้ำเอ็มมือมาแล้ว ยังเอ็มมือ
มา
มา
สบายดีสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับสาวนุ้ยกับน้องดาและกับเอื้อปะมุ้ยมื้อนี้เฮาสิมาเห็นเมนู
แล้วก็ต่างประเทศ นี้
หยังสาวปะมุ้ยเราเห็นเมนู
กุ้งทอดกระเทียมพี่น้อง
กุ้งทอดกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมว้ายบ่เคยกินมาก่อนเลย
น้องดาว้าย เอ้ยนุ้ยก็บอกเคยกินมาก่อน
คนสลัดว่าเลยน้องดา
น้องดาเป็นสลัดเพิ่นอยู่เป็นเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่เป็นได เพิ่นไปใส่บาตรวันนี้น้องดาวันนี้น้องดาไปใส่บาตรที่ไหนคะไปตักบาตรที่ไหนคะ
ไปตักบาตร
บัตรสนามไซ
วัดสนามไช
ที่วัดสนามไซค่ะน้องดาไปตักบาตรกับพี่มุ้ย
อือ แม่นไกล ไกลแล้ววัดสนาม
ไกลๆเพิ่นบอก เธออย่าจมแม่เดี๋ยวเธอก็บาปหรอก
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะ
ควันนะพี่น้องต่ำอย่างวะเขาเอิ้นหยัง
มาตำเลยเด้อ
คน
มันมาเอิ้นในสีเป็นคนตาม
คนที่ท้องใส่
ส่วนเฮาเด้
เราต้องเน้นกระเทียมเนาะเพราะว่าเห็ดกุ้งกระเทียมทอดกระเทียม
ต้อง กอกซอยเออมือ เนาะ
นี่เจ้ากระตำแบบนี้เลยเวลาเจ้าตำอากาศมันจะพกออกได้ ตำเลย แล้วเราก็ยังเก็บออกก็ได้มันเป็นยังไง เราอยากลองเห็ดกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยเนาะ ได้ก็ได้กุ้งสดๆเนาะ
แม่อันนี้อ่ะกุ้งมัน
ยังบ่
ยังบ่สดพอหรอก
ว่าเป็นถึงได้คงยังมาสุดพอ
ยอมเลย คำว่านี้เฮาสิบ่แพ้น้องพี่น้อง น้องนุ้ยเริ่มสิยอมแพ้เลย
ผู้ดำเถอะ ผู้ดำเถอะ
น้องดาถือควันดูดหน่อยเดียวดำเลยพี่น้อง
โอ้แม่พี่น้องตีข้างดำอยู่แล้ว
ที่น้องดาน้องดำอยู่แล้ว
ได้แล้ว
เป็นกรรมเพาะกรรมพันธุ์
ถ้าจะว่าได้กรรมพันธุ์ก็ขายข่าวได้เราเป็นโฆษณาครีมให้น้องกวนเนาะ
เจ้าของมาทาครีม
ทันไหม
น้ำมันทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนาดเลยพี่น้อง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพี่น้อง
เรารู้สึกว่า
จะกินแล้วพี่น้อง
กุ้งกาน้องนุ้ยแกะมาเรียบร้อยแล้วนี่กุ้งเอา
อันนั้น
แม่
แต่ว่ากาบกุ้งนี่เราสามารถเอามาทอดกินกับได้เนาะพี่น้องนี่กุ้ง
เก็บออกเก็บออกใส่อันนี้นะ เอาถุงยางมาใส่แล้วถุงยางมาใส่กลับมาเลย
เราจะเห็ดให้น้ำมันร้อนๆก่อนนะคะจึงจะทอดเนาะ
เอาถุงยางมามุ้ย
กุ้งอยู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้นะ
เอาลงยางมาเอามือ
โลละ130,000แล้วถือเป็นเงินไทยกับประมาณ200 250เนาะ
โอ้
ประมาณ200ปลายโลหนึ่งพี่น้องแต่ว่าเขาซื้อแต่ครึ่งโลมาเนี่ย
กลิ่นหอมเลยพี่น้องกระเทียมอ่ะ
น้ำมันร้อนแล้วป่ะเนาะลองเอามือน้องดาจุ่มลงป่ะเนาะ
ดู
ดามือจุ่มมึงดูฮะ
เอาพิสูจน์เบิ่งเนาะพี่น้อง
บอก มันใหญ่เลยบูบู บูบู ตาเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว หน้าเริ่มถอดสีแล้ว
ให้น้องดาพิสูจน์เบิ่ง
อ่ะทอดกุ้งก่อนบ่
แม่นทอดกุ้งแล้วแล้วเราก็จึงมาใส่กระเทียม
มาเขาจะเป็นคนเห็ดมาเขาจะเป็นคนทอด เขาอยากเป็นคนโซซีสีมือน่ะ
ได้แล้ว
มามาเอากลับไป เราจะมาทอดกุ้งกันนะพี่น้อง
น้ำมันร้อนแล้วบ่
ลองเอาเอียงอย่าใส่
ไม่ใช่แล้ว
สู้ชีวิตมากเลยพี่น้อง สู้ชีวิต
เพราะว่ากุ้งมันเสียเลย
กุ้งเหี่ยว กุ้งตายแล้วพี่น้อง
แม่
เอ้า เป็นอะไร พี่น้อง ชาวป๊อกมุยกับน้องดาอ่านปบแต่ปนแตน
ผู้บอกเอาอันนั้นทอดแซ่บเลย เอามีได้กุ้ง
ทอด
มันตก
เพื่อน
เตาเนี่ย
กลับไปแล้ว
ไปล่างไปน้องดา ไปล่างมาเห็นหน่อยเด้อ
ตกเตา
พี่น้อง ไอแตกตื่นมากเลยวันนี้ ปกติเขาต้องลวกก่อนถึงจะมาทอด มันจึงแบบ
เนาะ แบบน้ำเด้น้ำกุ้ง ทอดเป็น
มันจึงกรอบ
ที่ว่าน้ำมา
มันจึงกรอบเขาต้องลวกก่อนแล้วเขาจึงทอดมันจึงกรอบ มาแม่ไม่ใส่นี่ มามันที่ถือกันนุ้ย บอกฟังน้องดาบอกกับบอกฟังพี่น้องเอ้ยไม่ได้อยู่นำกันแล้ว
อยู่ก็ตอนนี้ยังอยู่ลำกันอยู่
ตอนนี้อยู่อนาคตโมโหแล้วไม่ได้อยู่แล้ว
ประเทศพอดีเอื้อถามเขาก็ไม่ได้อยู่
อันนี้พี่น้อง พี่น้องเห็นน้องดาป้าเห็นหมดพี่น้อง ว่าเพิ่นเก่งสำใด
ยังบ่ได้ตกฟากเลยจ้า
เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะดา
น้องดาต้องเป็นคนสุภาพแน่
อืม
โอเค
บอก
พี่ทันขอโท
หรือว่าเจ้าเกิดปีม้าหรือปีแรดเนาะ
ษ
แล้วคือแก้วหนามาเด้อพี่น้อง
คุณเกิดปีอะไร
ฉันเกิดปีแมว
ฮะ
เกิดปีแมว
เกิดปีหยัง
โมมีปีแมวมีแต่ปีหมา
เกิดปีแมว
เออเออจะเกิดปีแมวเนาะเขาจะถึงนะ
เบิ่งคนน่ะ
เจ้าหนังอยู่ต่างกันเด้อสินะ
แต่นั่นแหละนะอย่ามาใกล้ข่อยต่อ
เจ้าหน่อยเอ้ยเราสิ
ก็ไปอยากให้เจ้าใกล้ข่อย
โซสเต็ปค่ะนะเอ็นเราสิเก็บกดบ่ได้
เดี๋ยวอันนี้ด่าเลยนะด่าออกสื่อเลย
เออมุ่ยย่านได้ไม่ด่าเจ้าออกสื่อ
อุ้ยทำไมหน้าพวกเธอสองคนถึงดำจังเลย
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังหนาเออซุมข่อยหลอกเบิดมื้อเลย
แม่หล่อ
มื้อนี้ไปบูชาได้ก็
เลาะสาย
ไปทำอิฐหาขี่รถออกจากห้างแล้วก็ไปบูชา
แม่
รู้สึกว่าแดดแดดแดดแบบว่า
แม่
ข่อยยังรู้สึกว่าแขนข่อยไหมยังบ่เซาอยู่เลย
ไปบูชาอยู่ไหน
เออมุ้ยเบิ่ง
ไปบูชาได้แล้วก็ไปตลาดแล้วก็ไปเป่าแล้วก็มาหาเจ้าแล้วก็ เกือบไปแวะซื้อเครื่องอีกค้นเครื่องมาอีก
โอ้
ใช่เลยบอก
ถ้าเออ
ยังเราต้องเอากุ้งออกก่อนก็จึงเอากระเทียมเจียวแล้วก็จึงปรุงรสได้
แม่
บ่อันนี้เขาจะไว้ทอดกินกับ
ได้ไปโรงเรียนแล้วมาใส่ให้
ตัวไปปรุงไว้ผูกก็ได้นะ ไปปรุงไว้อยู่พูน
ใจ
เออสั้นก็เอาลงไปไว้ลุ่มพูนแล้วเอาผ้าหมองงมไว้เด้อ เอาอันตองประแดกมาเลยเด้อเด้ออันเป็นป่องเป็นป่องมาใหม่อันตอง น้ำมันแบบท่านบ่มีน้ำมันนี่เนาะมันเฮ็ดต้มยำเออต้มกุ้งกินเนาะ ได้เห็นบ่อันตองประแดกค่ะ
เห็นอยู่อะ
เด้ได้ตอนหน้าจ้ะค่ะลูก แล้วจะมันย่างไปใส่ เออมันหูได้
นั่งสลัดได้ตั้งแต่
แม่บ้านต้องไปแหละ
อืม มันอยู่เป็น
ออกเลยเนาะ
อืม ปรุงเลย
พี่น้องตอนนี้มันเก็บ เราไปออกก่อน แล้วอ่ะ
กุ้งเรื่องอ้อยง่อยเลยพี่น้อง
แม่ก็จะแซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บแห้งแล้ว อย่าน้ำลายเหยนะ เก็บอาการหน่อยลูก
น้องดากินน้ำลายค่ะ
นี่พี่น้องวิไปหาแล้ว
ยังเหลืออีกอันหนึ่ง
น้องด้าได้กินตะหัวนะ
น้องดาไม่ได้กินเลยน้องนะ
เปิดน้ำชาไปเอ้ยไม่เคยถ่ายคลิปกินสินดาดเพราะ แอนวันเท้าอีกได้
น้องดาอยากขึ้นด่านปะน้องดา มารับให้ แบบบริสุทธิ์แต่
เดี๋ยวเราจะทำการ ปรุงหม้อก่อนเด้อพี่น้อง
น้องดาช่วยด้วย
อะไร
ล้างให้หน่อย
ไปล้างอีกเหรอ
ล้างกุ้งน่ะ
ล้างกุ้งเหรอโอเค
น้อง ตอนนี้กันเรียบร้อยร้อยเรียบแล้วเขาจะเอากระเทียมลงก่อน
ใส่น้ำมันก่อน
เพิ่มใส่เลย
ดูเอาไปใส่กันเลยนะ
เออมาใส่
พอแล้วสำหรับ
เขาจะทำการใส่กระเทียมพี่น้อง
อันนี้ปรุงรสเลยพี่น้อง
สบายดีไหมแล้วก็ของ
หมั่นคนเด้อย่านกระเทียมมัน
เอ้ยเอ้ยบึ้ง ลูก
กระเทียมจะไหม้แล้วเอาน้ำมันมาใส่แล้ว
ลูกที่ใส่ฟ้าเลยพี่น้อง
บ่ให้กระเทียมมัน
เฮ้ยเนี่ย สอนผ้าสอนผ้าไอ้สอนผ้า
หอมกระเทียมนะพี่น้อง
พอมันจะไหม้นะนี่
เมนูนี้สู้ชีวิตมากเลยนะ
พี่น้อง
เป็นแหล่งสีดำ
เอากุ้งลงเลยเนาะ
ย่างกระเทียมยังแบบยังบอก ทันเหลืองจ้าต้องถ่ายกระเทียมเหลืองๆก่อน
หั่นกระเทียมเพื่อสีเหลืองเลยนะพี่น้อง
ดาไปเอาบัวมาอีกไปบัวหน่อยเดิมที่มาขอบกระเทียม ทำได้ว่าชีวิตนี้
บวก
ใช่จะเป็นไส้ง่ายเดี๋ยวพี่น้อง
ไปเอาให้ไอ้โชคเอาให้ก็ได้อย่าไปใส่แมคคอนอย่าแมคคอนศูนย์นะวันนี้วันพระ เพราะอะไรกระเทียมมันอยากใหม่เลยนี่ใส่อันนี้เลย ใส่กุ้งไปเลยนะพี่น้อง มันทะลุทะล้นแล้วถึงว่าน้ำตาลก็จะหายกันเป็นคนปรุงเอง
ใส่ยังไงล่ะ
ได้ใส่ตามนี่เลยขนอนกับน้ำตาล
เขาต้องกินกับข้าวเจ้าด้วย
เขาจะเอาหุงเลยดิ ป้าจะแซ่บแน่เลย หอมขนาดเลยพี่น้อง ให้ไปใส่น้ำปลาบอก ไปกินน้ำปลา
ข้าวเจ้า
พอกันเดียวได้ทำกัน
เออนี่แหละ กระเทียมมันใส่ไหม
มา
ปรุงเลย
ใส่ไปเลย น้ำปลาเบิดใส่แก้วหนึ่งเนาะพี่น้องใส่เบิดเลยน้ำปลาทุก
นี่น้ำปลายังเหลือพี่น้อง
แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ
หอมมาก
แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้เด้อพี่น้องพี่น้องอย่าถามหาสูตรน้ำสามีเด้อ
น้ำตาลของสูตร
น้ำตาลเฮาก็คือเป็นอันนี้เนาะน้ำตาลสู่ชีวิตมาก
แม่น้องดากำลังสิว้าว
เออใส่น้ำตาล
ว้าว
ว้าวน้ำตาลสู่ชีวิตแห้งพี่น้อง ยกโป้ให้น้ำตาลเลย
ผงนัว
ผงชูรสค่ะอันนี้คือผงชูรส
ผงชูรส คนลาวเขาจะเอิ้นว่าแป๊ก
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยส่วนซานุยมันใส่ลายไว้
คานอเนาะคานอ
ซอสน้อยใส่บอก
ไว้นุ้ยคนลาวเขาจะเอิ้นว่าคานอบ่
ใช่
ปลานอใส่บอก
ข้างนอกผสมกับแบบ ไม่สูตรมันใส่
แป๊กโนแป๊กเลย
มาใส่ก็ได้
ผมนึงดาเหรอคนเดียวเลยพี่น้อง
มันสุดเค็มโลกของวัน
อยู่นะ เราพูดเรื่องเข้าใจเราอยู่ค่ะ
ข้างหลังนะ
เนาะ
เออน่ากินมากเลยพี่น้อง ไอ้นุ่ยจนสิเก็บอาการบัวเลยพี่น้องไอ้นุ่ยเลย
กินมากเลยไหม เดี๋ยวเขาจะให้สองคนนี้ทีมเราคันตายกันมันสองคนนี้ตายก่อน นี่ค่ะ เขาพอได้เห็นแบบเชฟกระทะเหล็กเขาจะโยนขึ้นเลย
โยนบ่ได้อันผ่อนหมอฮักตั้งแต่ตอนเห็ดผงกะหรี่คือกะหรี่
มาเขาสิตักให้ซีม
ตาลมันเป็นก้อน
นั่นนะ อ้าวคือเป็นอะไร
แซ่บแล้ว
แบบแล้วเอามาปรุงแล้ว
อ่อนแบบ
มันพี่น้องตอนนี้เขาก็แบบเห็นแล้วเนาะแล้วก็พร้อมข้าวเจ้านี่ข้าวหุงเขาแบบเขาเอิ้นอย่างเขาเรียกอะไรข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆนี่ตักสักสามหมอพอเนาะสำเนียง
กินคนละบวง
โอ้หอมมากเลยพี่น้อง จะนี่จำหูดังเนาะ เอามาพอเห็นนะจะอย่าพูดแบบพ้นนี่พี่น้อง มาสิมาซีมาเขาจะเป็นคนไทยจะซีมก่อน นี่พี่น้องไม่สักคนใส่เอ็มไม่สักคนมาซีมเร็ว เขาจะป้อนมาไว้กันพี่น้อง ข่อยเป็นคนเห็ดข่อยยังไม่ได้กินจากบาทเบิ้งมาซีมก่อนไปได้ ครับบอกรสชาติดู
อร่อย
เราจะไปเอิญเด็กๆเอิญซอกมาซิมมานี่แล้ว หวาน บ่หวาน บ่นัว บ่กินดีกว่า
มามาสั่ง
<laughs> ซอกมาซิมมานี่แล้ว
ช่วงให้เรากินลังกล้อง
แรกนี่นะคะไปโฮยแบบนี้มันจึงแซ่บแล้วแบบคุกพี่น้อง
ตัวนี้จงไว้
นี่คุกก่อน คุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคือแบบ แซ่บสุดพี่น้อง
ไม่พี่น้อง
นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง FC ฝั่งไทยนี่ลูกไผ่ไม่อยากฝั่งลูกไผ่ลูกสะใภ้ฝั่งไทยนะเนี่ย
ไปนอกสิมีบุญวาสนาได้
วาสนาผู้ใดเนาะ
หนึ่งข่าวเป่าไพ่นะ
วาสนาผู้ใดเนาะสิได้สาวนุยไปเป็นเมีย
ได้แล้วไอ้รู้ได้แล้วแฟนน่ะอย่าเจ้าชู้เด้อ
ง่ายไม่เป็นแฟน
มี
ไม่ใช่
คนอ้วนๆนั่นเด้
ใครวะ
เพราะว่าการมือกล้อง
บ่แม่น คนอ้วนๆที่แสะมาหาเอิญ
บ่แม่นหมู่กันซื่อๆ
อ๋อเอ้ยดูยังบ่มีแฟนเด้อพี่น้อง
ไอ้หายเราเห็นหรือเปล่า
ตอนนี้ เราอันนี้ยังโสดอยู่ยังอันนี้จะไปเป็นสะใภ้ฝั่งไทยไหนลูกสะใภ้ฝั่งไทยไหน
คนงามขนาดนี้เป็นลูกสะใภ้ฝั่ง
เนาะ
ยังไปกินจะคำอยู่นะ
จีนดีกว่า
ฮะแต่ว่าที่มึงรู้แล้วเนี่ยบอกพ่อจะเป็นลูกไผ่ฝั่งไทยอะบ่ ตายไม่ไหว
อืมเออเป็นไงเด้อ
ยังไม่ยำซ้ำ
ขึ้นก็ยังแบบ ไม่น น้องได้การันตีเลยเด้อ ว่าเป็นสะใภ้ฝั่งไทยได้
สภาพแบบนี้
อืม
เป็นสะใภ้ฝั่งจีนเลย
จะเป็นสะใภ้ฝั่งจีนเลยนะแบบ นี่หาวน้ำหินแล้วแบบ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ชิงคาราเบ้าเลย
นี่หาวน้ำหิน เราจะไปเป็นชอบบอกภาษาจีนก่อนพี่น้อง ข้าไปนะ
แซ่บแฮง
แซ่บแห้งป่ะ เขาบอกว่าแซ่บจะไปกินเนี่ย
แซ่บ
แล้ว เบิ่งเด้อแม่ย่าเอ้ย นี่ แม่ย่าฝั่งไทย
มันของเรา
นะ เพิ่น <laughs> กินกับอะไรในพี่น้องของเงาวะ เราจะชนะให้น้องดา เอาไปกัน มันเรียกประเทศอะไร
ตกโอ้จะไม่ได้กินเลย
เพิ่นไปใส่บาตรน้ำข่อยมื้อนี้เพิ่นได้กินเพออีกได้ถ้วยหนึ่ง
ใครเรียก
ตอนเช้าเพิ่นก็ได้กินโจ๊กแล้ว ใส่บาตรมาแล้วเพิ่นกินเพออีก
เพิ่นสิเป็นลูกเจ้าเลยนะเจ้าได้เรียกเอาแหละปะมน
อยู่นำข่อยเบิดมื้อเลย
แม่จะไปใส่น้องดา
แม่เพิ่นบอกอีกคันแม่ตายจะไปเป็นลูก แม่สั่งไว้แล้ว
แม่บอกว่า แม่บอกว่า
แม่สั่งไว้แล้วมันมาเล่าจะฟัง
แม่บอกลา แม่จะว่าอะไรบอกเอ็มซีดู
ว่าแบบ ถ้าแม่เสียแล้วไปเป็นลูกไอ้มุ้ยเออ
แม่อยากสิตายแม่อยากอยู่ว่าอะไร
มื้อนี้แม่เพิ่นเป็นไข้ค่ะเข็นขี่รถใหญ่จักไปสายไปกับแม่ลี
เรื่องไพ่อ่ะ
จานนี้เอาหม้อให้น้องดาเลยเนาะพี่น้องเพิ่นกินเลยให้เพิ่นกินอีกเพราะว่า
ก็ไม่กินไหม
น้องโซ่เพิ่นกินหลังกล้อง แล้วแบบคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อน ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาและก็กราบขอบคุณผู้ที่เข้าเบิ่งคลิปเฮาและบ่ข้ามโฆษณาเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย
สวัสดี
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สาวนี้หน่อยเด้อ
บ๊ายบาย แม่